โอเคสร้าง quest ใหม่แล้วสร้าง quest ใหม่แล้ว quest ขึ้นไหม
ขึ้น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  ไปแล้วกูไปแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
เฮ้ยเกมมันทำออกมาดีว่ะเนี่ย
เออ
โอเคไปลุยกัน
เหี้ยลายแย้ เอาวะเอาวะ
สองคนว่าเอาเรื่องว่า
ยังไม่เข้าเลยวะ
ยังโหลดอยู่
อ๋ออันของมึง
Ready to go แล้ว รอ
กำลังโหลด map กำลังโหลด map เข้ามาสวัสดีครับ
<laughs> งงเลยอ่ะบอกเลยงงอ่ะ
ไม่มันรู้ได้ไงวะเราเป็นคนไทย
เฮ้ยหรือ
นี่มันฟังเลย ฟังเรารู้เรื่องเลย
เฮ้ยโหลดแมปนานว่ะ
เออโหลดนานจังวะ
มึงอย่าเพิ่งกดออกดิเพื่อน
เยี่ยวก่อน
รอโหลดกันนะครับ เดี๋ยวขั้นคัดไปเลยดีกว่าเนาะ
เหี้ยอะไรวะ
โอเคเจอกันละ นี่ มีตะของไง
ไหนวะ กดอะไรอ่ะ
You need to load the slinger with some ammo.
ที่ตกปลาด้วย
See anything useful lying around?
เนี่ยตะของว่า
เฮ้ย ยิงอะไรวะ นี่แกร้อยแกร้อย
คนละสายกันว่ามึงกับกูอ่ะ
เออวะ เอามึงดับโล่เหรอ
เออดับโล
เหี้ยสายไหม ตามกูมาตามกูมา มึงเห็นมันลองเขียวๆอ่ะ
เออ
เห็นมึงกูปะ
เออเห็น
เออ
You're less likely to lose sight of a
เฮ้ยยังไงเจอแล้วนะ
เหี้ยแย่ยักษ์
monster if you use the focus camera.
เหี้ยยักษ์
บวกดิบวกดิตามไปตามไป
พี่พวกเลยไม่กดแล้ว อยู่ไหนมึงจะไปไหนเฮ้ย
บวกแล้วกูบวกแล้ว <laughs> บวกแล้ว
เฮ้ย
ฝันแล้วกูเอ้ย เฮ้ยฝันดิฝันดิ โหดนักเหรอมึง
อ้าวเหี้ยอะไรเหี้ย
โหดนักเหรอ
When monsters are running away, the scout flies as a guide and they'll lead you
ยี่วิ่งไปนู่นแล้ววะ
ที่มึงหนีอะไรสัตว์
right to it.
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เหี้ย วิ่งไปแดกวิ่งไปแดก
เยี่ยรังแกสัตว์
เก็บรอยเท้า
บวกแล้วกูอ่ะ
มาดิ
Dodge their attack. Don't forget you can guard too.
ออก
โหโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะกูบอก
ไป ไป เอ้ย
โคตรแรงอ่ะ
ฟันหัวแม่ง
มาเด้มาเด้
จะอ้วกจะอ้วกนะจะอ้วกนะ มาดิ
เออ ไอ้แย่ยักษ์
ยิง
ไอ้แย่ยักษ์ กันก่อนกันก่อน
มาดิเหี้ยมัน
เอาเด้เอาเด้
โอ้ยเหี้ยตายเจ๊ เหี้ยปล่อย
บวกเลยบวกเลย
แดกยาแดกยาแดกยา
พร้อมบวกอะใส่ชุดแล้วพร้อมบวกอะกูอะ
ไปแล้ว
โอ้โหโคตรปิวอะเพื่อน อีปิวอะ
มาดิ มาดิจะไปไหนจะไปไหน มันอ้วกมันอ้วกว่าไง
อ้วกกันพ่นอ้วกพ่นอ้วกกันพ่นอ้วกกันพ่นอ้วก
Watch out when a monster's enraged. It's better to hold off on your claw until things calm down a bit.
ไอ้หัวเอ้ยมัน นอนป้องเลย
ปันมัน
มาดิ
ตาย
That monster's really mad now.
ตาย เอาว่าเอาว่า
Be ready for some vicious attacks.
เฮีย ยักษ์ดิ้นชักชักชัก
ไปสุดไปสุด
เก็บก่อนเก็บแร่ก่อนแร่อะไรวะเนี่ย
ตาย อะไรวะแดงๆ
เฮ้ยมาเฮ้ยตัวมันเล็กว่ะมันผอมแล้วว่ะ
วะ ทำไมวะ อะไรวะไม่รู้อะไรเหี้ยตีก่อน
That's a piercing pod, powerful type of slinger ammo.
มันหนีมันหนี เมัน เจ็บ
That's able to
เฮ้ยขาเป๋
มันเจ็บตาย
pierce the thick shell of monsters.
ขาเป๋ เยอะขาเป๋เร็ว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 
นี่แหละ แกสัตว์เลย
Look, the monster's almost done for. Chances are it'll retreat to its nest to recuperate.
วิ่งไปไหนวิ่ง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 
กลับหน้ากลับหน้ากลับหน้า มันจะตายมัน ขึ้นหัวกะโหลกวะ
In order for the scout flies to better track a target monster,
เชี่ยมัน โดนเรา จับ
we need to keep finding traces of it. Like footprints, for example.
มันว่าจะเก่ง
กูวิ่งตามอยู่กูวิ่งตามอยู่ เฮ้ยมันเข้าถ้ำว่ะ
มันไปหาน้องมันไปหาพวกมันหา จะตายอยู่แล้วนี่ว่ะ เหมือนมึงกูตีมันไปแล้วใช่ป่ะ
มึงอยู่ไหนอะเพื่อน
ขับไป เดินแล้วเนี่ย มึงลงไปข้างในข้างล่างได้ไงวะ
เดี๋ยวกูโดนลุมเฮ้ยหลายตัวเลยเฮ้ย มีลูกมันด้วย
มึงลงข้างล่างได้ไงอ่ะ
โอ้ เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
เยอะเยอะ
โอ้ยเพื่อนมึงมายังเฮ้ย
วอร์มอยู่
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะบอกเลยไม่ไหวแล้วนะมึง บังอาจ โอ้ยที่เอาปิวเลย
มา มา เดี๋ยว
ไอ้แย่ยักษ์อุ้ยกิ้งก่ายักษ์
อาจจะพังไว้สัก
มาดิ
เจอกูเจอไอ้เหี้ย กูเหล่ามีดก่อนกูเหล่ามีดก่อน
เหล่าก็ยังไงวะเหล่าอะ
ต้องเลื่อนไปที่ไว้สโตนขวาล่าง กูทำที่อะไร ขวา โอ้กูเจ็บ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 
อืม
เฮ้ยเหี้ยมันกระโดด ทำอะไรน้องทำอะไรน้อง หนีนะอย่าหนีนะอย่าหนีนะอย่าหนี
อืม
มาดิหนีดิเหี้ย กดท้าสุดกดท้าสุด เจ็บ โอ้ยตายว่ะเหี้ยตายว่ะ
เฮ้ยตายว่ะตายว่ะ เฮ้ยตายว่ะตายว่ะ
Okay, let's head back and report to the old man.
ตายแล้วว่าตายแล้วว่า เราเก็บแร่กันครับเก็บแร่ครับ
เก็บเนื้อเก็บเนื้อมันเก็บเนื้อมัน
เฮ้ยกูกินตีนมาเลยกูพลาดตรงตีนมาเลย
ที่มัน พันห่างกดได้ด้วยเหรอ กูได้อะไรวะ
แล้วไงต่อวะ ไปไหนต่อ
เสร็จแล้วเนี่ย
จบแล้วนี่ใช่ปะ
แล้วเนี่ยเราเพจเสร็จ
จบ quest แล้วเนี่ยรอจับเวลา จบแล้วจบแล้วจบ quest แล้ว
เฮ้ยของดีของดี ของเอสเลยเนี่ย
เก็บ quest ครับโอเคครับ สวยงาม
ฟาร์ม
มึงยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงโชว์ combo มึงดิเพื่อนโชว์ดิ
ดู โอ้ยเหี้ยไม่ให้กูโชว์
ก็จบแล้วว่ะอะไรวะ
แต่เก่ง
โอเคครับไว้เจอกันเคสต่อไป
เอ๊ะ